สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้เจอกับครัวครูหนานหลังจากไม่ได้เจอกันมานานนะครับ
ได้หมด
เรื่องของครัวครูหนานนะครับการทำอาหารแล้วก็
มีทุกอารมณ์ หลากหลาย
ทำอาหารพื้นบ้านพวกนี้นะครับวันนี้
หลัก สังคม
ครูหนานจะจัดหนึ่งเมนูนะครับซึ่งเป็นเมนูที่
เชิญมารับชมช่องคุณนาเจ้าว่า
ได้วัตถุดิบมาจาก บ้านโฮ่งนะครับซึ่ง เป็นวัตถุดิบที่ตามธรรมชาติเลยนะครับไม่มีการ
เป็นน้ำ ดูก็ได้
เลี้ยงแบบ
ใจเข้า
ให้อาหารอะไรเลยนะครับเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับซึ่ง
อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนา
อาหารวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไป รับชมกับครูหนาน จ๊ะว๊ะ
เจ้าว่า
นี่นะครับก็คือวันนี้ครูหนานจะ ผัดเผ็ด ปลาบึกนะครับปลาบึกซึ่ง เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง เขาบอกว่าเป็นปลาน้ำจืดที่ ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือปลาบึกนั่นเองครับนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ครูหนานจะผัดเผ็ดนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเครื่องที่เราจะโขลกให้มันละเอียดแล้วก็เป็นเครื่องของผัดเผ็ดมีอะไรนะครับนี่ขออนุญาตเอา มีดชี้นะครับหนึ่งก็คือกระเทียม เมล็ดผักชี ตะไคร้ หอมแดงใบมะกรูดใบมะกรูดส่วนนี้เราจะเอาตำด้วยนะครับตำให้มันละเอียด ที่จะเป็นน้ำพริกของ ผัดเผ็ดวันนี้นะครับตำเองนะครับไม่มีซื้อนะครับนี่ก็เป็นพริกนะครับ นี่นะครับพริกป่น เดี๋ยวเราก็จะเอา วัตถุดิบพวกนี้นะครับ มาตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ ปลานะครับเนื้อปลานะครับนี่เป็นเนื้อปลาบึกนะครับดูนะครับ ดูครับดูกระดูกครับ กับหัวแม่โป้ครูหนานนะครับใหญ่มากนะครับอันนี้จะเป็นส่วนท้องนะครับอันนี้เป็นส่วนท้องครับ นี่จะติดมันอร่อยมากเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของ เนื้อของปลาบึกนะครับ ปลาบึกนี่ได้ นันทนาการจาก แม่ยายนะครับที่บ้านโฮ่งนะครับ ก็มีอ่างปลาอยู่ในสวนลำไยนะครับวันนี้ แม่ยายแบ่งมาให้ก็เลยจะเอามาทำผัดเผ็ดนะครับ ส่วน อุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยว วัตถุดิบพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอามาตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นพ็อปที่เราจะเอามาใส่ตอนที่เราผัดนะครับก็นี้ก็จะมี เนี่ยนะครับ กระชายนะครับหัวกระชายนี่ครูหนานขุดมาจากหลังบ้านเลยนะครับนี่ใบมะกรูดส่วนนี้เราจะเอาใส่เป็นแบบนี้เลยไม่ต้องตำนะครับแล้วก็นี่ครับพริกไทยเม็ดครับนี่ก็มาจากบ้านโฮ่งเหมือนกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับนี่อันนี้เป็นพันธุ์มาจากนครไทยพิษณุโลกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ปลูกไว้ตรงที่บ้านโฮ่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็มีตะไคร้ซอยนะครับ อันนี้เป็นพ็อปที่เราจะใส่ตอนที่ใกล้จะสุกนะอีกอย่างหนึ่งครับ นี่คือครับ ผงขมิ้นครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ แม่ยายปั่นมา ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แต่ที่จริงหลังบ้านครูหนานก็มีนะครับ ที่เป็น ต้น แต่ตอนนี้ด้วยความขี้เกียจครับ ไม่อยากขุดแล้วครับ นี่นะครับ ผงขมิ้นเดี๋ยวเราเอามาใส่ให้เพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมนิดหน่อยนะครับ เป็นสมุนไพรทั้งหมดนะครับ นี่ เมนูวันนี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาบึกนี่ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ว่ามีสูตรลับสูตรเด็ดอะไรนะครับ ใน ช่องครูหนานจ๊ะวะนะครับ ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ช่อง ในช่วงของครัวครูหนานนะครับ เมื่อก่อนจะมีเยอะแยะเลยทำอะไรต่างๆนะครับ การทำอาหารมีความสุขนะครับทำไปด้วยแล้วก็ ดู วัตถุดิบแต่ละอย่างนะครับ ว่าต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องฝึกฝนนะครับ พวกนี้มัน เราชอบทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ ครับต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนของการ ทำเครื่องนะครับนี่ครับกระเทียมครับใส่ลงไปเลยครับ กระเทียม ใส่กระเทียมก่อนนะครับ แล้วก็ ตะไคร้ นี่ครับตะไคร้ซอยครับลงไปเลยครับ ใส่เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราทำอาหารที่มัน เป็นปลาพวกนี้มันอาจจะคาวนะครับ เพราะฉะนั้นใส่สมุนไพรเยอะๆมันจะลดความคาวนะครับ จากนั้นก็โขลกครับ โขลกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม โขลกเข้าไป โขลกพอได้ระยะหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ เมล็ดผักชี คนเมืองเขาว่าแก่นผักป้อมนี่ครับเมล็ดผักชีใส่ลงไปเลยครับผม นี่ ใส่ยิ่งเยอะยิ่งหอมนะครับ เดี๋ยวเราเวลาตอนเราเอามาผัด มันจะหอมมากเลยนะครับ ตอนนี้ตำให้มันละเอียดก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็โขลกมาให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับ พอหยาบๆจากนั้น นี่ครับ สิ่งต่อไปที่เราจะใส่ก็คือ นี่ครับ หอมแดง ใส่ลงไป ส่วนนี้เดี๋ยวเอาไว้ซอยใส่ ตอนที่ใกล้จะสุกก็ได้นะครับ เพื่อความหวานนะครับ จากนั้นก็โขลกต่อครับ นี่ หอมแดงพอหยาบๆใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดครับใบมะกรูด อันนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นเอาตำด้วยนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรา ตำเครื่องของการผัดเผ็ดเนี่ย เราจะไม่ใส่กะปินะครับ ถ้าเราใส่กะปิมันจะกลายเป็นน้ำพริกแกงอ่อมไปเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นครับผม พริกครับพริกป่นครูหนานใช้พริกป่นแบบนี้เลยนะครับ นี่1 2 3เพื่อความแซ่บครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดจำนวนได้ตามนั้นนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะตำให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้น้ำพริกผัดเผ็ดเราได้ที่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่พักไปก่อนครับ อันนี้จะเอาตำลงไปในครกก็ได้นะครับแต่ครูหนานไม่ชอบใส่นะครับเพราะว่ามันเปื้อนนะครับ ขมิ้นเนี่ยเวลามันเหลืองติดถ้วยติดจานไปหมดเลยครับเราไม่ต้องใส่เดี๋ยวไปใส่ตอนที่เราผัดนะครับ เดี๋ยวเราไปหั่นปลากันครับ ครับนี่ปลาบึกที่เราได้มานะครับอันนี้จะเป็นส่วนท้องนะครับ เวลาหั่นนะครับ หั่นบางๆครับ โดยเฉพาะท้องนะครับแบ่งแบบนี้แล้วก็หั่นครึ่งครับนี่ครับก็จะเป็นแบบมาแบบนี้ครับ นี่เป็นท้องปลาบึกนะครับ ส่วนท้องมันนะครับอร่อยมากมันๆนะครับ แล้วก็หั่นครึ่งนะครับ หรือว่าก็หั่นครึ่งก่อนก็ได้นะครับหั่นครึ่งแล้วก็เราค่อยมาซอยนะครับ นี่แล้วก็หั่นแบบนี้ครับ นี่อันนี้นี่สุดยอดเวลาเราทำนี่ไม่ต้องใส่ น้ำมันพืชหรือว่า บางที่ก็ใส่น้ำมันหมูนะครับแต่เราจะใช้น้ำมันพืชนะครับไม่ต้องใช้มากนะครับเพราะว่าแค่มันในท้องปลานี่จะเยอะมากเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วครับต่อไปก็ ส่วนของเนื้อครับนี่เนื้อเราก็เลาะเอานะครับนี่ เราเลาะเอาก็ เลาะไม่ต้องว่าไม่ให้มันติดดูกระดูกเลยไม่ใช่นะครับส่วนนี้ก็อร่อยนะครับ จะกินแต่เนื้ออย่างเดียวก็ ไม่อร่อยนะครับเราต้องเอาเนื้อส่วนนี้ให้มันติดใน กระดูกหรือว่าก้างของปลาบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้ใส่แบบนี้ไปเลยครับ นี่จากนั้นก็มาหั่นครับผม นี่หั่นเนื้อปลา เนี่ยเนื้อปลาบึกครับ หั่นเล็กๆหน่อยนะครับจะไปหั่น ถ้า เราหั่น ชิ้นใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำพริกอะครับมันจะไม่แทรกเข้าไปในเนื้อมันจะไม่อร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหั่นให้เล็กๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอน ที่เราจะทำผัด เผ็ดปลาบึกกันเลยครับ ตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะครับ น้ำพริกที่เราโขลกเอง นี่นะครับแล้วก็ปลาบึกที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ ลงมือผัดเผ็ดนะครับแต่อุปกรณ์พวกนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆจะสุกแล้วเราค่อยใส่นะครับนี่สำหรับอุปกรณ์การปรุงรสนะครับก็จะมี ผงนัวนะครับ ใส่เยอะอร่อย ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย แล้วก็แม็กกี้ซอส นี่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็พริกไทย ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดเลยนะครับ แรกนะครับ เปิดแก๊สดังแต๊บ ไอ้ช่องอย่างก็เป็นว่า เปิดแก๊สดังแต๊บ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ให้หม้อร้อนๆ นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะดูหม้อร้อนก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่มันร้อนนะครับ ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ น้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อย่างที่ครูหนานบอกว่า ปลา ท้องปลามีความมันอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกนี่เราจะใช้ไฟแรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วครับ น้ำพริกที่เราตำไว้นะครับ ผัดครับ ผัดให้น้ำพริกหอมครับ นี่ครับ ผัดให้น้ำพริกหอมๆ นี่นะครับ นี่ ยังมีเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเปิดฮูดดูดควันครับ นี่ นี่ เชฟมันต้องแบบนี้ แต่ไม่เชฟกระทะฮ้างนะ เรามันเชฟครูหนาน นี่ จากนั้นนะครับ ปลาเราเลยครับ ปลาใส่ลงไปเลยครับ นี่ จากนั้นเบาไฟนิดหน่อยครับ นี่ ใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินนะครับ แต่ปลานี่บอกอย่างหนึ่งครับว่าถ้าเป็นปลาบึกเนี่ย คนได้เลยนะครับ เนื้อปลาจะไม่เหมือนปลาอย่างอื่นนะครับ นี่ครับ หนาครูหนานคนยังไม่เละเลยครับ นี่ คนไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ จากนั้นนะครับ ดูเนื้อปลานะครับว่า เนื้อปลามันขันหรือยัง ขันไม่ใช่เอ๊ะอีเอกนะ ขันหมายถึงเนื้อปลาดูมันเซ็ตตัวหรือยังประมาณนี้ครับ นี่ โอ้โห เชฟเกินวิชาไปหน่อย สิ่งสำคัญการทำอาหารต้องสะอาดนะครับ ถ้าทำไม่สะอาดก็ไม่น่ากิน แต่ครูหนานนี่เวลาทำอาหารนี่สิ่งสำคัญทำแล้วต้องล้างทำแล้วต้องล้างนะครับ ไม่ใช่ว่าทำจนเสร็จแล้วมากองแล้วรอล้างไม่เอานะครับ จากนั้นเร่งไฟนิดหน่อยครับ เร่งไฟให้ เดี๋ยวจะให้ปลามันเซตตัวนะครับ จากนั้นเวลาเราทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาหารป่าหรือว่าอาหารอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันมีเราคิดว่ามันจะมีรสคาว จัดไปเลยครับ1 เป๊ก แล้วเตรียม โอ้ยมันไม่ติด สงสัยของมันไม่แรงเท่าไหร่ครับ ใส่ไปเลยครับไม่ต้อง อะไรมาก น้ำอมฤต ใส่ไปมันจะได้แก้คาวนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าแก้คาว นี่ ระหว่างที่เรารอให้ปลามันเซ็ตตัวนะครับแล้วก็ เตรียมน้ำครับ เตรียมน้ำล้างครกเลยครับ นี่น้ำล้างครกนี่ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาว่ายังไงไม่รู้แต่ครูหนานว่ามันสุดยอดนะครับเพราะว่ามัน อะไรที่เราตำลงไปมันอยู่เนี่ยครับน้ำล้างครกครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นใช้ไฟแรงเลยครับแรงสุดๆเลย นี่ครับให้มันแรงไปเลยเนื้อปลาปลาเป็น วัตถุดิบที่เราทำอาหารเนี่ยไม่ต้องนานนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยเนื้อมันจะอ่อนอยู่แล้วเราไม่ต้อง นานนะครับไม่ต้อง <coughs> ให้นานเลยขอพอให้มันสุกแล้วก็ เวลาทำอาหารที่เกี่ยวกับปลานะครับขออย่างเดียวอย่าให้มันเละครับ เราไม่ใช้วิธีของการคน แต่เราใช้แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ นะครับ จำไว้นะครับ เราไม่ต้องคน แต่เราใช้ความชำนาญในการทำอาหารนะครับ <coughs> แสดงว่าอร่อยแล้วครับต้องจามก่อนถ้าจามนี่อร่อยละ นี่ครับ จากนั้นมีอะไรครับ ถ้าเริ่มเซตตัวแล้วก็ดูนะครับว่า น้ำพอไหม เอ๊ะน้ำอาจจะน้อยไป เติมได้เลยครับ เติมน้ำลงไปเลย เราจะให้มันคลุกคลิกนะครับ จากนั้น เติม รสชาติครับ ก็จะมีผงนัว แม็กกี้ อย่าใส่เยอะนะครับแม็กกี้นี่เค็มนะ อันนี้ก็นิดหน่อย นะครับแล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับอย่าใส่เยอะนะครับคุณจะสังเกตได้เห็นว่าครูหนานจะไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือเลยนะครับเพราะว่า เครื่องปรุงที่เราจะใส่เนี่ยมันจะ เค็มอยู่แล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่นี่ครับ สุกแล้วนะครับผัดเผ็ดปลาเรา นะครับ อันนั้นก็ ลงไปเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณหนานชอบกินหอมแดงเป็น แบบนี้เลยนะครับใส่ลงไปเลยครับนี่ พ็อปมันครับ กระชายตะไคร้ซอย พริกไทยเม็ดนะครับพริกไทยหนุ่มนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สุดท้ายที่คุณหนานจะใส่ จะเป็นอันนี้ครับ จะเพิ่มความหอมแล้วก็ สมุนไพรหน่อยนะครับนี่ครับ ผงขมิ้นที่บดเองนะครับไม่ใช่ซื้อมานะครับ เป็นผงขมิ้นที่เราบดเองเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ ชิ้นปลาจะไม่เละนะครับถ้าเป็นปลาบึกจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาสวายปลาอะไรนี่ ว่ากันอีกทีนะครับ นี่ครับผมพร้อมรับประทาน นี่ครับผม ครัวครูหนานวันนี้สุดยอด ดูครับ นี่พร้อมรับประทานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะครับ มาแล้วครับผมถึงเวลาจิมแล้วครับ นี่คือผัดเผ็ดปลาบึกครับ สูตรครูหนานแต๊ๆเลยนี่ท่าน ชมครับ หวานเนื้อปลา หอมสมุนไพร ขอแหมกำครับ ขออีกคำครับ ท้องปลาบึก ละลายในปากเลยครับ สุดยอดแต๊ครับผม ตามด้วยเครื่องสมุนไพร ไม่มีคำบรรยายที่ว่าอร่อยอะ อร่อยเป็นยังไงอะ ครูหนานจะอธิบายจะใดอะครับ มันลำแต๊ครับ ท้องปลาบึกอีกสักรอบ นุ่ม ละมุน มัน เค็มนิดๆ หอมสมุนไพร ข้าวสวยร้อนๆ สักจาน ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับผม ครับผม ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ วันนี้ครัวครูหนานเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับ วันนี้ก็ขอลงหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนๆ คนไหน ขอเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ ทำเรื่องราวมากมายครับ เรื่องของนักเรียนบ้าง การไปทำกิจกรรมต่างๆ ทำมั่วไปหมดนะครับ ขอมันอยู่ในช่องนะครับ ทำไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้ดู ไม่มีจุดประสงค์ว่าต้องได้แบบนั้นได้แบบนี้ ไม่สนครับ ทำแล้วให้ลูกให้หลานได้ดู ให้คนได้ทำตามเรา แล้วสามารถอยู่ในสังคมได้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีได้ คนทำอาหารไม่เป็น มาทำตามเราแค่หนึ่งคน แล้วทำอาหารเป็น ถือว่าเราประสบความสำเร็จครับ สำหรับวันนี้ครูหนานฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอใน EP ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนาน สวัสดีครับ